เอาเหรอพี่เปิ้ลอะ เอาเลย
กับข้าว
อ้าว
หลวงพี่ช้าง พะโล้ถุงหนึ่งค่ะ
โอ๊ย โอ้โห
นี่เลยจ้าพะโล้ค่ะ
พะโล้มา
เอาเลยจ้ะใส่ถุงเลยครับ
พี่เลี้ยงนะ เลี้ยงเอาพะโล้เปล่าเออเอาถูกนึง
สามสิบจ้าทอนเองเลยจ้ะ
อ้วน อ้วน นี่ อะไรนะสามสิบ
พะโล้สามสิบบาท เอาตังค์
หนูนึกว่ายำหนังหมู
ก็เคลียร์แหนมออกดิ เคลียร์แหนมออกนะ อร่อยได้ไม่เผ็ด